ชายแดนเป่ยเจียง สู้ หยุด ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน ฮิกับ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 ฮองเฮาทรงเดินทางหามรุ่งหามค่ำตอนนี้เข้ามาในเขตเป่ยเจียงแล้ว หากไม่มีอะไรผิดพลาดอีกสามวันก็จะถึงเมืองหลวงเป่ยเจียง อืม บอกกี่ครั้งแล้วว่าอยู่ข้างนอกให้เรียกว่าท่านผู้นำ คุณชายสร้างกวนลุยนี่ความจำสั้นจริงๆนะ ขอรับท่านผู้นำ ตระกูลอยากคลี่คลายปัญหาระหว่างราชวงศ์จนไม่สนใจอะไรเลย ส่งข้ามาอารักขาไม่รู้เหรอว่าข้ากับตวนมู่หลิวเย่ สังกวนลุย ตอนทำงานกับข้าก็แค่ทำงานอย่างสุดความสามารถเรื่องอดีตข้าจะไม่ถือสาเอาความ กำหมัด เรื่องราวในอดีตผ่านไปแล้วจริงๆ ท่านผู้นำ ข้างหน้าคือตัวหน้าปู้เอ๋อ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชายแดนเป่ยเจียงเพียงแต่ว่า ไม่ทราบว่าทำไมที่นี่ถึงได้เงียบเชียบมาก พอคนท้องที่เห็นพวกเราก็พากันวิ่งหนีเตลิด เอ๊ะ ท่านผู้นำ แผนการเป็นไปอย่างราบรื่น ข้าจึงกลับมาก่อนเราแค่คำสั่งจากท่านผู้นำพร้อมลงมือตลอดเวลา ตงฟังหลางเป็นองค์ชายรองแห่งเป่ยเจียงใช่ไหม หลิวเย่คิดจะช่วยเขาเหรอ อืม เข้าไปคุยกันข้างใน ผ่านไปสักพักหนึ่งนนายท่านเชิญตามสบาย ปล่อยข้า เจ้ามันยุ่งไม่เข้าเรื่อง ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ฝันฝัน ชอบขังเข้าไว้แต่ในบ้าน ข้าก็อยากสร้างผลงานเหมือนกันนะ แอบตามมากับขบวนม้าอย่างนั้นเหรอ เพิ่งจะอายุไม่กี่ขวบ ก็กล้าขัดคำสั่งของแม่แล้วล่ะ เออเอ้ยข้าเจ็บนะท่านแม่ นายท่านทั้งหลาย ห้องจัดเรียบร้อยแล้ว ไม่ทราบว่าที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมพอคนเห็นพวกเราถึงได้หนีราวกับหนีตายเช่นนั้น เออเรื่องนี้ ถ้าเท่าแก่มีอะไรก็พูดมาเถอะไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ช่วงนี้มีเด็กในหมู่บ้านหายตัวไปหลายคน นายท่านต้องระวังดูแลลูกให้ดี เดินทางติดต่อมาหลายวัน ทุกคนคงจะเหนื่อยแล้ว คืนนี้พักที่นี่ก็แล้วกันนะ กำลังครุ่นคิด แต่ท่านผู้นำ เรื่องที่ข้ารายงานเมื่อครู่นี้ เจ้าเองก็ไปพักผ่อนก่อนเถอะ ข้าขออยู่กับฝันฝานตามลำพัง ที่บ้านน่าเบื่อจะตาย ท่านแม่ให้ข้าไปด้วยเถอะนะ แม่มีภารกิจให้เจ้าทำ หากเจ้าทำสำเร็จ แม่ก็จะให้เจ้าไปด้วย กลางคืน จึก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  อืม คนพวกนี้ดูไม่ธรรมดา ไปรายงานท่านประมุขก่อนดีไหม <laughs> ไม่ต้องห่วง ข้าจุดธูปสลบไว้ในทุกห้องแล้ว และใส่บางอย่างลงไปในอาหารด้วย ของมาถึงมือแล้วจะเอาหรือไม่เอา ข้าจะดูต้นทาง เจ้าเข้าไปเอาตัวเด็กออกมา เจ้ายืนเฉยอยู่ทำไมล่ะ ทำไมยังไม่ลงมืออีก จิ้ง จิ้ง เออ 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 ช่วย ช่วยด้วย คนอย่างเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาแตะต้องข้าฮะ เออโก้ ฝีมือไม่ธรรมดาแต่ทำไมถึงได้ ตัวสั่น หันหลัง เท่าแก่จะไปไหนเลย ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าไม่อยากตายก็อยู่เฉยๆ จุก วันนี้เท่าแก่เล่นบทโจรจับโจรได้ดีมาก แต่เสียดายที่เลือกผู้ชมผิดไปหน่อย เพราะพวกเจ้าไม่ถูกพิษอย่างนั้นเหรอ บอกมา ใครส่งพวกเจ้ามา แล้วจับตัวเด็กๆในหมู่บ้านนี้ไปเพื่ออะไร โอ้ คิดจะกินยาพิษฆ่าตัวตายต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ เออเออ ท่านผู้นำ รอบๆโรงเตี๊ยมไม่พบร่องรอยโจรคนอื่น ดูเหมือนครั้งนี้จะจับได้แค่พวกปลาซิวปลาสร้อยซะแล้ว ฝันฝัน ขอบคุณ ท่านผู้นำน้อยที่เอายาถอนพิษมาให้ข้า เออ ยาถอนพิษ อะไรนั่นแค่เรื่องเล็กน้อยน่ะ นี่ เอาสิ่งนี้ให้เขากินซะ นี่เป็นยาสะกดจิตที่ข้ากลั่นได้โดยบังเอิญ คนที่กินเข้าไปแล้วจะเกิดภาพลวงตา ถามอะไรก็จะตอบทุกอย่าง เป็นนักปรุงยาตั้งแต่อายุยังน้อย แถมยังคิดค้นยาขึ้นเองอีก เจ้าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา พวกเราเป็นสายลับของซือคงจิ้ง ทำตามคำสั่งของประมุขเฉิน เด็กที่จับได้ ในระยะห้าสิบลี้ล้วนถูกส่งมาที่นี่ขังไว้ในห้องใต้ดินของโรงเตี๊ยม ไปดูที่ห้องใต้ดินสิ เจ้าค่ะ พี่เสี่ยวหง รอด้วยข้าจะไปด้วย ซื้อของจริงนะ เอ๊ะ นี่คือ จัดแจงเสื้อผ้า ข้าไม่เข้าใจ ในเมื่อก่อนมาเสี่ยวหงได้รายงานสถานการณ์ของที่นี่แล้ว ทำไมยังจงใจค้างที่นี่อีก หยุด งั้นข้าขอถามเจ้า ซือคงจิ้งเป็นใคร ทำไมต้องจับตัวเด็กพวกนี้ด้วย เรื่องส่วนรวมสำคัญกว่า ถ้าอยากสืบเรื่องนี้ให้แน่ชัดก็ควรรอให้กลับมาจากเป่ยเจียงซะก่อน ยิ้ม แล้วสำหรับคุณชายสร้างกวน เรื่องส่วนรวมคืออะไรกัน และควรทำอะไรก่อนหลังล่ะ เออ ข้าก็แค่แสดงความคิดเห็น แต่การตัดสินใจก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้า ฉลาดดีนี่ แต่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะ ต่อไปทำงานให้ข้า เดินเข้าใกล้ ต้องฟังคำสั่งโดยไม่มีเงื่อนไข คุกเข่าลง เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆข้าถึงได้ ตามมา ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมาก ข้าเคยได้ข่าวเกี่ยวกับซือคงจิ้ง เหตุการณ์กบฏเป่ยเจียง ซือคงจิ้งก็มีส่วนเกี่ยวด้วย เอียด นี่มัน จับเด็กมาเยอะแยะแบบนี้เพื่ออะไรกันนะ ไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้พวกเขาไล่โจรไปหมดแล้วล่ะ เรือนด้านหลัง ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้คุณชายน้อย ช่วยพวกเราออกมาได้แล้ว จะไม่ถูกส่งกลับไปอีกแล้วแหละ พี่ชายดูแลพวกเรามาตลอด ข้าเชื่อว่าพี่ชายก็จะไม่ร้อง ฝันฝัน ท่านแม่ ให้คนพาเด็กพวกนี้ไปพักในโรงเตี๊ยมให้เรียบร้อย เสี่ยวหง ตอนนี้หอหมีฉายของเราได้ยึดจุดมั่นนี้ของซือคงจิ้งเอาไว้แล้ว เรียกคนจากหอหมีฉายมาประจำที่นี่ส่วนหนึ่ง นี่แหละแม่ของข้า เท่ใช่ไหมล่ะ อืม ฝันฝัน พวกเจ้าเป็นเด็กเหมือนกัน หน้าที่ปลอบใจของพวกเขายกให้เจ้ากันแล้วกันนะ อย่าทำให้แม่ผิดหวังล่ะ ท่านแม่สบายใจได้เลย ถึงตาข้าแสดงฝีมือแล้ว ข้าก็สำคัญเหมือนกันนะ อ๋อ ทุกคนไม่ต้องกลัว ทุกคนจะมีห้องใหม่ ตามข้ามา พวกพวกเจ้าไม่จับตัวพวกเราอีกแล้วจริงๆนะ แน่นอนสิ และแม่ของข้าก็จะให้คนพาพวกเจ้าไปส่งที่บ้านด้วยนะ ไม่ต้องกลัว พวกเขาเป็นคนดีที่มาช่วยพวกเรา เออ ข้าคิดถึงแม่ ข้าอยากกลับบ้านแล้วล่ะ ถ้าพวกเราไปแล้วพี่ชายจะทำยังไง พ่อแม่ของพี่ชายไม่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก เรื่องนี้เนี่ย ความหวังสูงสุดของข้าตอนนี้ก็คือพวกเจ้าได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ท่าน นี่ท่าน ข้าชื่อเสี่ยวฝาน เรียกข้าว่าเสี่ยวฝานเถอะ คือคุณชายเสี่ยวฝานเหรอ คุณชาย คุณชายอะไรกัน เรียกอะไรก็ได้นะ ถ้าเจ้าไม่มีที่ไป ก็ไปกับข้าดีไหม ติดตามคุณชายเสี่ยวฝานเหรอ ข้าก็ต้องสร้างบารมีให้ตัวเองเหมือนท่านแม่เร็วๆ เออโอ้ย ในหัวของเจ้าคิดแต่เรื่องเหลวไหล แต่เด็กคนนี้ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆจริงๆ ละเอียดรอบคอบ แววตามุ่งมั่น ความคิดเป็นผู้ใหญ่ อย่างนั้นก็ได้ ถ้าเด็กคนนี้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ ข้าจะติดตามนายน้อย หากข้าทำให้นายน้อยเดือดร้อน ข้าไม่ได้ให้เจ้ามาเป็นบ่าว เจ้ากับฝันฝานเป็นเด็กเหมือนกัน เติบโตไปด้วยกันเถอะนะ หากเกิดอะไรขึ้น ข้าจะเป็นคนปกป้องพวกเจ้าเองเข้าใจไหม จิ๊ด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  กึบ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  ท่านผู้นำยังคงคิดเรื่องของซือคงจิ้งอยู่อย่างนั้นเหรอ เออ ข้ามักจะคิดว่าซือคงจิ้งคงมีแผนอะไรซ่อนไว้ในใจ มันคืออะไรกันแน่นะ จากข่าวที่ได้รับแจ้งกลับมาซือคงจิ้งเป็นลูกน้องคนหนึ่งในกลุ่มลอบสังหารของตงฟังโม่ ตงฟังโม่เหรอ ในเมื่อได้เตรียมคนไปสืบหาข่าวแล้วก็คงจะได้ข่าวอะไรกลับมาในไม่ช้านี้แหละ ขอให้การคาดเดาของข้ามันผิดทีเถอะ นี่นี่พวกเจ้าสองคนเบียดซะจนข้าจะตกลงไปอยู่แล้วนะ ข้าว่าทำไมจู่ๆถึงไหลลงมาใกล้ข้าเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ ก่อนออกจากเมืองน่าจะฟังเรื่องที่ข้าบอกเรื่องซื้อม้าเพิ่มสักตัว โอ้ย นี่อย่าทำเป็นใจแคบไปหน่อยเลยเนอะเบียดเบียดกันไปแบบนี้จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายยังไงล่ะ ใครใจแคบกันแน่ ไอ้เจ้าเศรษฐีขี้เหนียวเอ้ย ทั้งหมดของราชวงศ์เซียนหยวนน่ะ ยังไม่ใช่บ้านของเจ้าสักหน่อย คุณชายฝานเราท่านเล่นน่ะ เมื่อก่อนพูดเสมอเลยนะว่าในความดูแลของฮูหยินน่ะคุณชายรุ่ยคือผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุด <laughs> ที่พูดมาก็ไม่ได้เกินจริงเลย เจ้าคนเลวสองคนนี้มันช่าง เจ้าเด็กเย่ซ่างคนนี้นิสัยเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วไม่เหมือนกับคนที่เกิดจากครอบครัวธรรมดาทั่วไป ใช่เหรอ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ข่าวมาแล้ว เหยี่ยวนกกระจอกงั้นเหรอทำไมกลายเป็นไก่อ้วนไปแล้วล่ะพวกเจ้าเอาอะไรให้มันกินกันแน่เนี่ย แถมขนยังร่วงอีกด้วย เอ๊ะ เป็นเขาจริงๆ เพื่อนเก่าของพวกเราเป็นคนพวกจิตใจชั่วร้ายอำมหิตจริงๆด้วย ฉันเชื่อเหรอ เป็นเขาอีกแล้ว เจ้าสือคงจิ้งคนนี้เป็นกองกำลังของเขาด้วยเหรอเนี่ย เจ้ามองเขาดีกันไปแล้วล่ะ ดูจากที่เขาทำกับทหารเป่ยเจียงจนเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแล้วเบื้องหลังต้องมียอดฝีมืออยู่ด้วยกันเป็นแน่ เขาอยู่ที่ทะเลสาบหลิวหมิงในเขตเชื่อมดินแดนระหว่างเสี่ยววี่และเป่ยเจียงเขาไปทำอะไรที่นั่นน่ะ ทะเลสาบหลิวหมิง เมืองจัวซาที่เป็นที่ตั้งของกองทหารซีฉุย อยู่ห่างจากที่นั่นไม่ไกลสินะ เวลาที่ใช้เดินทางไปมาระหว่างสองเมืองนี้ก็ครึ่งวันก็จะถึง ท่านผู้นำท่านคงไม่ได้คิดว่า กุมบังเหียนไว้แน่น ส่งข่าวไป ไม่ต้องรอพวกเราแล้วไปช่วยตรงฟังหลางออกมาเดี๋ยวนี้จากนั้นคุ้มกันไปส่งที่เมืองจัวซา ตอนแรกว่าจะไปที่รังหมาป่าพบหน้าตรงฟังโม่สักหน่อยช่างเถอะ ปล่อยให้เขามาหาพวกเราเองจะดีกว่า เปลี่ยนเป้าหมายไปยังเมืองจัวซา วิกับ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 ชายแดนราชวงศ์เซียนหยวน โดนข้าเฝ้าจับตาดูเข้าให้แล้วทหารหลามพวกนี้เชี่ยวชาญโจมตีกลางค่ำกลางคืนซะจริง ฝ่าบาทกลับมาจากแนวหน้าแล้วเปิดประตูเมืองเร็วเข้า กึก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  เฮ้อ หยุด ฝ่าบาทเสด็จออกศึกยังแนวหน้าด้วยพระองค์เองทำให้เหล่าทหารรู้สึกฮึกเหิมยิ่งนักพะยะค่ะ ช่วงเวลาระหว่างความเป็นความตายแทนที่จะหดหัวอยู่ในเมืองหลวงข้าเลือกที่จะร่วมความเป็นร่วมตายกับพวกเขาจะดีกว่า ตอนที่เห็นผู้อาวุโสมู่ใส่ชุดเกราะทหารม้าแห่งตระกูลมู่ครั้งแรกคือตอนที่ท่านติดตามเสด็จพ่อไปออกรบทั่วแคว้น เป็นเพราะฝ่าบาททรงกรุณา ให้หลอมกระบี่เหล็กเล่มนี้เป็นอย่างดีต่อให้กระหม่อมต้องตายนับหมื่นครั้งก็ยอมพะยะค่ะ ผู้อาวุโสโม่ยังน่าเกรงขามอยู่ไม่เปลี่ยนเลยนะ ข้าคิดว่ากองทหารม้าที่แข็งแกร่งของตระกูลมู่ก็คงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสินะ ฝึกเตรียมทหารมานานแรมปีบัดนี้กองทหารม้ากองใหม่แห่งตระกูลมู่ขอเข้าร่วมรบกับฝ่าบาทพะยะค่ะ วินโม่ จะส่งคนมาที่นี่เพื่อเป็นกองหนุนให้พวกเจ้า เข้าไปที่เสวี่ต้องระวังรอบด้าน ฝ่าบาทโปรดวางใจ ปีนั้นประมือกับประมุขหมาป่าเฒ่ามานับครั้งไม่ถ้วน อุบายต่างๆของไอ้ลูกหมาพวกนี้กระหม่อมคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี ฝ่าบาทมีข่าวใหม่พะยะค่ะ พ่อเฒ่า มู่เฟิง ตัวเจ้าเป็นผู้นำองครักษ์ปกป้องฝ่าบาทที่หน่วยหน้าแต่กลับตื่นตระหนกแบบนี้ได้อย่างไรกัน ผู้อาวุโสมู่เข้มงวดเกินไปแล้วฟังดูก่อนเถอะว่ามีข่าวอะไรกันแน่ เออฝ่าบาท นี่เป็นจดหมายลับที่ฮองเฮาส่งมาพี่ค่ะ อะไรนะ หลิวเย่ส่งข่าวมาแล้วอย่างนั้นเหรอ แกรก ไป กุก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  ครับพี่ ฝ่าบาท พ่อเฒ่าของข้าถือโอกาสมืดค่ำนี้พาคนออกไปแล้ว ทางเสี่ยวอี้มีผู้อาวุโสมู่ไปบัญชาการอยู่ทั้งนั้นข้าไม่กังวลใจหรอก ฝ่าบาทกำลังคิดถึงฮองเฮาอยู่ใช่ไหมล่ะ ลุกขึ้น มู่เฟิง เจ้ามาดูตรงนี้สิ นี่มันอยู่ใกล้กับทะเลสาบหลิวหมิงตรงพรมแดนที่เชื่อมกันระหว่างสามแคว้นไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ จดหมายลับของหลิวเย่พูดถึงที่ตรงนี้แหละ องค์ฮองเฮาเสด็จทะเลสาบหลิวหมิงเหรอ พวกนางไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวงเป่ยเจียงหรือพะยะค่ะ จดหมายของหลิวเย่บอกว่ามีการเปลี่ยนแผน พวกนางคงจะรีบไปให้ถึงที่ที่ใกล้ของเมืองจัวซาที่พวกทหารซีฉุยลุกล้ำที่นั่นห่างจากทะเลสาบหลิวหมิงไม่ไกล เพียงแต่ว่าแผนการของนางมันอันตรายเหลือเกิน ข้ากังวลใจมากเลย ท่านผู้นำ ด้านหน้าของเราคือเมืองจัวซา ข้าได้แจ้งไปยังกลุ่มกองหนุนในเมืองแล้ว ดี กองทัพใหญ่ที่กำลังยกทัพไปของตงฟังโม่ ไม่กี่วันก็คงจะล้อมแน่นบริเวณนี้ได้ทั้งหมดเป็นแน่ ได้ยินมาว่าเขาได้ส่งคนมาประกาศให้ยอมจำนนแล้ว ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คิดแค่เพียงว่าจะใช้ทั้งบุญคุณและความน่าเกรงขามมาปราบพวกมังกรไร้หัวอย่างทหารซีฉุยให้อยู่หมัดให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ก็แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็เหลือแค่ดูว่าหมากของใครนำหน้าไปก่อนแล้วก็เท่านั้นเอง นำอาวุธทุกอย่างที่ใช้บนกำแพงได้มาติดตั้งไว้ให้พร้อม ออกแรงเพิ่มอีก ค่ายทหารภายในกำแพงเมือง กลุ่มทหารของประมุขหมาป่าได้ตั้งค่ายไว้ที่นอกกำแพงเมืองแล้ว ไม่รู้ว่าท่านแม่ทัพท่านพินิจใคร่ครวญไปถึงไหนแล้ว เพลง <laughs> กล้าเหิมเกริมกับข้าเฉินเช่อนี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันฮะ แม่ทัพใหญ่แห่งเมืองจัวซา โม่ถู ท่านประมุขหมาป่ารักและเอ็นดูท่านแม่ทัพฉะนั้นถึงจะล้อมไว้แต่ก็ไม่โจมตีหรอกขอรับ จากที่ข้าดูข้าว่าตอนนี้ท่านแม่ทัพไม่เข้าใจสถานการณ์ซะมากกว่า <laughs> เจ้าหมายความว่าอย่างไง ชีวิตความเป็นความตายของทหารซีฉุยและชาวเมืองจัวซาล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านแม่ทัพทั้งสิ้น เรื่องนั้นน่ะข้าเข้าใจแล้วนะข้าได้เตรียมของขวัญชิ้นหนึ่งไว้ให้ท่านประมุขหมาป่าคนใหม่ฝากเจ้านำไปให้เขาด้วย หมุนขวับ นี่มันตวนมู่หลิวเย่กับลูกชายของเซียนหยวนทั่วเหรอ <laughs> สมแล้วที่เป็นอัครเสนาบดีคนใหม่ของเป่ยเจียง ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทุกคำพูดล้วนช่างทำร้ายจิตใจคนได้จริงๆ ท่านเฉิน ไม่รู้ว่าประมุขหมาป่าคนใหม่จะพอใจกับของขวัญชิ้นนี้หรือเปล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่าพอใจแน่ นี่เนี่ยเป็นตัวประกันชั้นยอดที่จะใช้ต่อรองกับราชวงศ์เซียนหยวนใช่นะแม่ทัพโม่สร้างความดีความชอบได้พิเศษจริงๆเลย คุมตัวพวกเขาเอาไว้ ข้าจะออกนอกเมืองไปแจ้งข่าวดีให้กับประมุขหมาป่าทราบเดี๋ยวนี้ เงียบเชียบ <laughs> เจ้าแม่ทัพโม่ในเมื่อเจ้ายอมแพ้แล้วคราวนี้เหล่าทหารของเจ้าก็คงต้องฟังคำสั่งของอัครเสนาบดีแล้วสิ ฟังที่ท่านเฉินบอกรับไว้ ขอรับ นี่พวกเจ้าจะทำอะไร ปล่อยข้านะ โอ้ ท่านลุงเฉินไม่เจอกันตั้งนานเลยนะขอรับ แกไอเด็กบ้านี่ <laughs> นี่คือเซียนหยวนฝานฝานน้อยตั้งหากล่ะ พี่เฉินไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหม โม่ถูนี่เจ้าหมายความว่ายังไงกัน เจ้าคิดจะวางแผนทรราชราชวงศ์เป่ยเจียงอย่างนั้นเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง ที่จริงแล้วข้าน่ะตั้งใจจะใช้เจ้าเป็นของขวัญต่างหากล่ะถวายให้กับประมุขหมาป่าตัวจริงแห่งเป่ยเจียงของข้า ปะประมุขหมาป่าตัวจริง คืออะไรกัน ชุบชุบ ตรงฟังหลัง ตรงฟังโม่สังหารเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเจ้าถึงยัง ไม่ตาย ปล่อยมือ เจ้านี่เองที่แอบวางแผนอยู่เบื้องหลัง แอบวางแผนเหรอ ฮะ ฟิง หรือจะให้นั่งดูได้ปล่อยเจ้าทำสงครามลุกเป็นไฟจนเดือดร้อนมาถึงราชวงศ์เซียนหยวนของข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่น้อยหน้าใครจริงๆนี่นี่คือพลังกระบี่ของอาวุธวิเศษแห่งเซียนหยวนอย่างนั้นเหรอ ประมุขหมาป่าจะจัดการกับคนผู้นี้อย่างไร คุมตัวเขาเอาไว้ก่อนเถอะ เหยียบ จากนั้น เข้าใกล้ ข้าก็ควรเตรียมของขวัญบางอย่างไว้ให้พี่ชายข้าเหมือนกัน <laughs> หนึ่งเดือนจากนั้น ที่นี่มันดูมืดทึบน่ากลัวจังเลย ศิษย์พี่ท่านคงไม่ได้จำผิดหรอกใช่ไหม หลิวเย่ส่งข่าวมาว่าสถานที่นัดพบกันมันก็คือแถวๆนี้นี่นะ กำแน่น ระวังหน่อยเสี่ยวเฟิงที่นี่น่ะดูแปลกประหลาดไปทุกที่ กึบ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  ฟังดูเหมือนกับเสียงกีบเท้าม้า กึบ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  นึกไม่ถึงเลยว่าพวกเจ้าจะมาถึงที่นี่ก่อนพวกเราซะอีก หลิวเย่ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม อะเจ้าเทิมเอ๋ยข้าก็ต้องไม่เป็นอะไรอยู่แล้วล่ะ วะ เจ้า เจ้ากอดข้าทำไม เจ้ามาอยู่หลายวันมานี้ในใจข้ามีแต่ความกังวลมาโดยตลอด ยังดีที่เจ้าปลอดภัยไม่เกิดเรื่องร้าย เอ๊ะ เหม็นความรัก พวกเจ้าทำเหมือนข้าไม่อยู่ตรงนี้แล้วกัน ป้า เอ๊ะ ยุติธรรมดี เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องสงครามของเป่ยเจียงเนี่ยใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วแต่ว่า ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่วุ่นวายกว่ารวมอยู่ในนั้นด้วย เจ้าได้ตรวจสอบกลุ่มกำลังพวกนั้นอยู่ตลอดใช่หรือไม่ ถูกต้องแล้ว พวกนั้นวางแผนจะทำสงคราม ปกปิดมันเอาไว้เบื้องหลังตรงฟังโม่มาโดยตลอด สื่อของจริง